เหรียญหลวงปู่ศุขเหรียญนี้นะคะ ทางวัดจัดสร้างทั้งทีครบรอบ100ปีของหลวงปู่ศุข จึงได้ทำพิธีบวงสรวงพร้อมทั้งมหาพุทธาภิเษก3วัน3คืน5วาระ เมื่อวันที่ 29 30 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ณ พระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท โดยพระครูศรีชโยดม เจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เป็นประธานจัดสร้างและอธิษฐานจิตร่วมกับพระเถระเกจิอาจารย์กว่า 52 รูป อาทิ หลวงพ่ออภินันท์วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อลักษณ์วัดสุทธาวิปัสสนา หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ หลวงปู่มหาศิลา วัดโพสีสะอาด ครูบาอริยชาติ วัดแสงแก้วโพธิญาณ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสนมวัดพระปางเหลือง หลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว หลวงพ่อรวยวัดม่านตะพุธ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ และยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูป รวมแล้ว 52 รูปในพิธีค่ะ